ว้าวนี่มันคือเกมที่เราเคยอัดเมื่อนานมาแล้วนะฮะ แล้วเราก็ได้กลับมาอีกครั้งนะครับ ตอนนี้จริงๆอัดไปแล้ว สองสาม รอบแล้ว แต่ที่ผมต้องอัดตอนนี้เพราะว่าไอตอนนั้นคือมันเอ่อมันตอนเย็นซึ่ง โอ้การรวมญาติกันตอนนั้น <laughs> มันเสียงมันดังมาก ผมก็เลยต้องมาอัดตอนเช้าๆ เพราะว่า เอ่อมันไม่มีใครอยู่นะครับ เออมีแหละ แต่ส่วนใหญ่เป็นที่อื่นมากกว่า โอเค มาผมจะสตาร์ทเลย เออโอเค เอาเอ่ออันนี้แล้วกันนะฮะ ผมก็เล่นไม่ได้เก่งขนาดนั้น อะไร อุ้ย อ่า ผมว่าอันนี้ผมซ้อมตกใจไว้ก่อนนะครับ เพื่อผีมาผมจะได้นี่ <laughs> อะไรวะเนี่ย เอออืม อุ้ย โอเค นี่จัดการอะไรมานิดหน่อย โอเค นี่นะ ไปเซตอืม เพื่อจะไปที่แห่งที่ไกลๆมาก เออบาย อืม โอเค ไป ไป
Hey, Sonic.
เฮ้ยโซนิก เอ็งอยู่ไหนเนี่ย
Are you there?
เออใช่เออมาดู
Yeah, it, uh,
ว่างเปล่าอ่ะ
seems empty.
Empty.
เออว่างเปล่าเห รอ
This is just getting odd.
คิดว่ามันคง แปลกๆนะ
According to this, there should be...
Wait a second, I see something.
มันต้องเป็นอย่างนั้นสิ เออ เดี๋ยวนะ ฉัน เห็นอะไรสักอย่าง
Be careful, Sonic! It could be...
เออ
You worry too much, Tails.
ระวังตัวด้วยนะโอ้ย เ องจะกังวลมากเกินไปนะ
I'm sure it's just...
Hello?
เออ โซนิก
Sonic, are you there?
เองอยู่ไหนเนี่ย
I have to make sure that Sonic's okay.
เออ ฉัน ต้องไปดูก่อนว่าโซนิกเนี่ยโอเคหรือเปล่า
This will have to do for now.
อืม ฉันต้องทำอะไรตอนนี้แหละ
It won't take long before I can use its full potential.
งั้นมันจะ ยาวมากกว่านั้น
I just need a few more souls.
ฉันต้องการวิญญาณที่มากกว่านั้น ต้องเยอะมากกว่านั้นอีก
And I know to start.
ฉันนั้นจะรู้ว่าใครเป็นคนที่เริ่มกับอันนั้นสักอย่าง อาจจะแปลผิดบ้างก็ขอโทษด้วยนะฮะ โอเค เรามีสามตัวละครนะครับ ตอนนี้มันอยู่ในอันตราย อ่าโอเค มีเทล นัคเคิล เอ่อ นัคเคิลเอ็กแมน เอาเป็นอันนี้แล้วกัน เอ่อ จำได้ว่าอันนี้ก็ไม่ค่อยจะติด มาต้องรอนิดนึง โอเค
Wow, this is beautiful.
ว้าว มัน รู้สึกสวยมากเลยนะ
No wonder Sonic
โซนิกนี่เขาคงชอบมากเลยนะ
Rainbows. He's gotta be around here somewhere.
แต่ตอนนี้เขาคิดว่าเราเขาหายไปไหนเราไม่รู้ ฮิว โอเคไป
Dead animals?
เออ เดี๋ยวนะ นี่ มันสัตว์ตายที่มันเกิดอะไรขึ้น
What happened here?
ที่นี่
I have to find Sonic as quick as possible.
เออ นี่ฉันต้องหาให้เร็วที่สุดแล้วนะ ที่เป็นไปได้เออ
It's getting worse.
รู้สึก ว่านี่มันเริ่มแย่กว่าเดิม
What if I'm next?
เออเออ
Maybe I should go tell the others. No, Tails, snap out of it.
เออ เออเทลเอง เราคิดว่าเราน่าจะคิดไปมากกว่านั้น
You have to be brave.
มั้ง
I think I see someone in the distance.
คิดว่าน่าน่าน่าจะยังมีใครอยู่
Sonic! Thank God I found you.
โอเค โซนิก ฉันก็เจอสักคนสักที
Sonic?
โซนิก โอ้โห ตรงนี้แหละหามันเสียงดังมาก โอ้โห ชิตเอาต้าดัง โอ้โห
Tails, what are you doing here?
เทล เอ็งมาทำ อะไรที่นี่เนี่ย
I tell you I'd be back soon.
ฉันบอกว่าให้เอ็งกลับไปไง
Sorry, Sonic.
โซนิก ตอนนี้ว่าฉันต้องการช่วยเอง
I just thought you needed help.
อะ
Is the tornado here? Come on, we have work to do.
ที่นี่มันมี ทอร์นาโดอะ ตอนนี้ฉันต้องทำอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เออ โซนิก
Sonic,
มันมีอะไรอยู่ตรงถุงมืออะ
what's with your gloves?
It's nothing, okay?
อ๋อ มันก็ไม่มีอะไรหรอก ก็โอเค ดีอะ
We have to get a move on.
พวกเราต้องออกกันไปแล้ว โอเค ช้อยก็คือจะมีทั้งดีกับทั้งร้ายนะครับ นะครับ โอเค ต้องเลือกให้ดี นะครับ เอาเสร็จยัง อ๋อ โอเค ไปบินไปกับโซนิกหรือจะบินไปคิดว่าบินไป ดีกว่า
Okay, Sonic, let's go.
โอเคไป พวกเราไปกันดีกว่า อ่า โอเค เอิมนั่นมันอะไรอะ เรียบร้อย เอิม
The whole of Angel Island's on fire.
เอิมเดี๋ยวนะ
What the heck happened here?
เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย โอเค มันบินได้เทล โอเค เอาขึ้นอย่างว่าจะ เออกดแซดค้างไว้ แล้วมันก็เหนื่อย ใช่ไหม เดี๋ยวลองทำดูกัน มันบินยังไงจำไม่ได้แล้ว กด Z เออ น่าจะต้อง งี้มั้ง โอ้ มันเหนื่อยก่อน น่าจะกด Z อย่างเดียว ทำไงวะ เดี๋ยวนะผมพักก่อน เฮ้ย ขึ้นไปดิ เห็นแล้วทำไมมันขึ้นไม่ได้วะ เฮ้ย งงละ เฮ้ย ขึ้น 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 ไอ้หนุ่ม เอ้ย ขึ้นเลยเทล เดี๋ยวเอ็งเหนื่อยก่อน เดี๋ยวตบเลย เฮ้ย โอเค ได้สักที ไป ไปเถอะ โอเค ไป เอา โอเคไปเลยโอ้โห โอ้รีบวิ่งเลยรีบวิ่งเลยรีบวิ่งเลยวิ่งวิ่งก่อนเลย วิ่งไปก่อนเลย วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย เฮ้ยเฮ้ยจำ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 โอ้ยไม่ถึง โอ้ชิปแล้ว
Sorry, buddy, but you have a price to pay for crossing me.
ขอโทษ นะเพื่อน อันนี้ เองนั้นเอ่อ คือมันปิดทางมันแล้วเรียบร้อยครับผมทำไม่ผ่าน เรียบร้อย ขอโทษนะเทล <laughs> ฉันไม่ได้ตั้งใจ โอเคไปผมเอานักเคิลต่อนักเคิลนี่ลายต่อไป อ่าโอเคได้ มันได้
Huh? Tails sent me a message.
เธอส่ง message ของฉันมาสินะ
About Sonic. I hope he's alright.
เย่คิดว่า
I should probably explore this strange place.
เอ่อ ฉันต้องไปตรวจที่ที่ไม่เคยคุ้นเคยโอเค คุณวิ่งไม่ได้โอเคไป วิ่งต่อ แล้วก็พยายามนะ โอเควิ่ง จะเกิดอะไรขึ้นไหม มันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมเนี่ยผมงง โอ้โหมาแล้ว โอ้โหเลือดเต็มเลย โอ้ย เมื่อกี้น่าจะเป็นภาพหลอน ประมาณนี้มั้ง เดี๋ยวเอิ่ม พี่นี่นะเขาเองวิ่งไปไหน วิ่งที่เอจะไปสำรวจ ซึ่งเองก็รู้อยู่แล้วว่าที่นี่มันไม่ปลอดภัย โอ้โห เมื่อกี้น่าจะเป็นภาพหลอนโอเคนี่มาของจริง เจอคุณฟาไอฟาวอยู่ <laughs> เออนั่นแหละ อ่าโอเคแล้วเขานอนหลับอยู่นี่แล้วก็ตื่น
That
ฮะนั่น มันเลือด
is blood. This was...
แล้วเมื่อกี้มันคือโซนิก
If it really is Sonic's work,
แล้ว จริงๆคิดว่าโซนิก มัน
I better find Tails.
ทำงานนะแล้วฉันต้องหาอ่ามันอาจจะแปลผิดนะฉัน หาทางที่ดีที่จะช่วยเทลเออไปช่วยเทลไปหาเทลนั่นแหละ โอเคตอนนี้ผมโง่บ่อยมากเมื่อก่อนจำได้ไหมโอ้โหถ้าใครติดตามผมนานอยู่มันก็จะแบบเออผมทำตรงนี้ไม่ได้ นะครับ เออนั่นแหละ บาย ไปเลยไอ้หนุ่มหนุ่มนักเคิล โอเคตรงนี้แหละวิ่งวิ่งให้เร็วที่สุด โอเคก่อนที่เอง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 จะตุยโดยโซนิกนะฮะโอเคไปเลยไปเลยโอ้โหอยู่ด้านหลังเลยไปเลยไปเลยเกมอย่าแฮงนะ เกมอย่าแฮงอย่าแฮงเดี๋ยวต้องขึ้นมาทำไมด้านบน โอ้ชิป โอ้โหเรียบร้อย โอเค <laughs> เอา continue สิ จะให้โดนโซนิกฆ่าตายเลยไง โอ้ยโอเค เฮ้ย เดี๋ยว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 โอ้ อันนี้ตายแบบหนึ่ง กด enter กด enter เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตุยพอดี ไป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  โอ้ย เอาอีกแล้ว ก็จะกด Z ทำไมบ่อยวะ อืมเมื่อกี้เกิดขึ้น เมื่อกี้ไอ้รอบแรกแม่งได้นะ เอ่อเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวทำใหม่แป๊บนึง เอออย่างเงี้ยแหละ กด Z เวลากระโดดแล้วก็กด Z ค้างไว้ ประมาณนั้น โอเค แล้วก็ขึ้นอันนี้ต่อไป โอเค แล้วก็กระโดด เอา Z แล้วก็ลงนะครับ โอเค สีแดงรีบวิ่งเลย รีบวิ่งเลย รีบวิ่ง โอเค ไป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 สิเดี๋ยวตายพอดี เกมยังแฮงตรงนี้ โอเค จำได้ว่าเคยเป็นนะ เกมแฮงรอบหนึ่งแล้วมันเป็นแบบนี้ โอเค อ่า โอเค หาย โอเค โอ้ย โอเค ดี ไม่เป็นไร อันนี้มันยังไม่ตื่นนะครับ เออ ไม่ใช่ยังไม่ตื่นสิ มันยังไม่เริ่ม โอเค กลับไปก่อน เดี๋ยวกลับไปก่อน โอเค กระโดดลงไป กระโดดลงไป กระโดด เออ ไม่ใช่กระโดดลงไปสิ กระโดดขึ้นไปสิ อืม ขึ้นไป กระโดดถึง เอาถึงด้วย โอเค ไป มันจะมีเหรียญอยู่ตรงนั้น แล้วเราต้องรีบวิ่งนะครับ ทำเหมือนจังหวะเดิมแล้วก็ขึ้นไปด้านตรงนั้น ไปเลย เกมอย่าแฮงนะตรงนี้ ผมเกลียดตอนเกมแฮงมาก เอ้ย ทำไมไม่ขึ้น เอ้ย ขึ้น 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 เร็ว เอ่อ ผมรู้สึกผมไม่ไหวนะครับ งั้นก็ เออ ปล่อยมัน เอ่อ โดนโซนิก เอ่อ สุคตินะครับ นัคเคิล ลาก่อนนะ ผมขี้เกียจ <laughs> นะครับ โอเค หนึ่ง สอง ไม่แอมหรอก <laughs> โอเคไป เอา โอเค เออ นั่นแหละ เกือบโดนโซนิกไอ้นี่ละ <laughs> เกือบโซนิกเข้าฆ่าผมละตอนนี้ โอเคไป ไป อืม นั่นแหละ อ่ะ ลงไปเลย โอเค เกือบตก <laughs> ตก เดี๋ยวลงไปลงใหม่ ต้องลงใหม่ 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 ลงใหม่ ถ้าตายรอบนี้ผม ผมไม่นี่แล้วนะ ผม ผมไม่เล่นไนโคต่อแล้ว ผม อ้าว เกมแฮง เออ ไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เมื่อกี้เจอต่อแน่เลยเมื่อกี้ โอ้โหเมื่อกี้เกมแฮงอ่ะผมยอมนะครับ <laughs> ผมยอมแล้วตอนนี้ ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้นะครับ เรียบร้อย ขอโทษนะนะเขา <laughs> เราช่วยอีไม่ได้ มา โอเคตอนนี้มันมีโอ้โหวิญญาณหลายอันมากตอนนี้เราไม่มีเวลาที่เหลือแล้วเรามีแค่เวลาที่น้อยนิดนะครับ โอเค อ่ามันก็มีแค่ตัวเดียวมันจะให้เลือกอะไรเลยเฮ้ย เออนั่นแหละ
That stupid hedgehog is in my base.
โอ้ยบัก
Robots, find this nuisance.
เบาจากเอ่อนี่ไอ้โง่ไอ้อะไรวะ โอเคไอ้เต้าสามตัวนี้มาตามฉันมา เมื่อกี้บอกว่าไอ้โง่เม่นตัวไอ้เม่นโง่ตัวนั้นมันกำลังตามมา
This is a
โอเคนี่มัน
jetpack.
คือ jetpack ที่ฉันทำพังนี่นะนี่มันพังอยู่ฉันต้องใช้มันแล้วไม่มี choice ที่การฉันต้องใช้มัน โอ้ย <laughs> การแปลที่แบบโคตรติดขัด โอเค base เอาจริงๆนะ สงสัยมันตอนนั้นนะผมบ่นมันว่า
Take the Chaos Emerald.
เออเทล
Fly to
ไอ้เจ้าเทลเอ้ยตัวคือตาเทลเรียกว่าฉันต้องหาไงให้หนีจากโซนิกใช่ด็อกเตอร์ คือผมก็ไม่รู้ว่าจะแปลไงนะฮะถ้าใครแปลเองได้ก็แปลไปนะครับผมแปลผิดด้วยบางทีเพราะผมไม่ได้เก่งอังกฤษขนาดนั้น โอเค นี่จะกด Z เออก็ใช่กด X อีกรอบหนึ่ง เอ้ยจะกด Z ทำไมนี่ โอ้โห มันหนึ่งไม่ไม่ไม่เป็นไร ครั้งแรกมันผิดพลาดกันได้เว้ย เออไป อืมนั่นแหละ เคยทำแล้วหลายรอบอยู่เหมือนกัน เออใช่ก็หมายคือหมายถึงว่าผมเคยแอบเล่นมาแล้วนิดหน่อย แต่จริงๆไม่ต้องหาว่าผมแอบเล่นหรอกเพราะว่ารอบที่แล้วเคยเล่นมาแล้วเหมือนกันเอ้ยอันนี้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 รอบแรกผ่านเลยไม่ต้องไปตกแล้วรอบใหม่ คือเคยเล่นมาแล้วรอบหนึ่งนะฮะตอนนั้นตายเอ้ยไม่ใช่ตายสิคือตอนนั้นตกบ่อยมาก โอเค โอ้โคตรเร็ว เอ้ยเดี๋ยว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 เกือบแบบ ยายายาเออนั่นแหละ เออโอเค ไปลงล่าง เกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่นะโซนิกมาฮะโซนิกเหรอ นั่นอะไรน่ะ อ่าโอเค อืมนั่นแหละ โอเคตัวนี้ base เหมือนกันแต่ว่าอันนี้ต้องทำเวลาให้ถึงสามสิบวิ ซึ่งเอาจริงๆผมไม่รอดอยู่แล้วเพราะว่ามันเล่นยากมากตัวนี้เดินไปทำไมวะ มันเล่นยากนะเพราะว่ามันให้เวลาแค่สามสิบวิมันยากตรงโซ่เนี่ยแหละมันโอ้โหกว่าจะถึง คือมันให้แค่สามสิบวิอะถ้าให้สักเอ่อสองนาทีสามนาทีโอเคอยู่แต่นี่แม่งให้แค่นี้เนี่ยนะ เฮ้ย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 เดี๋ยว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 โอ้ไม่ทันหรอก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 ไม่ทันการหรอกเฮ้ย โอ้ตกเลยเออมันไม่ทันหรอกฮะไงเราก็ตายอยู่ดี เอาเอาไปทำไมตรงนี้วะเดี๋ยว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  เออคิดว่าไงก็ได้น่าจะได้ bad ending bad ending นะครับเพราะว่าเออเราไปไม่ทันนะครับ ในอีกเรื่องหนึ่งตัวละครพวกเราคือตายหมดแล้วนะฮะ โอเค มันขึ้นอย่างนี้ตรงไหนขึ้นยังไงวะเดี๋ยว เฮ้ยตกเลย อาจจะทำหลายรอบอยู่ เพราะมันยากมากตรงนี้อันนี้จริงนะคือผมไม่ได้ว่าจะโม้มันอะไรนะแต่คืออันนี้ผมบอกว่ามันยากจริง ยากที่แบบของจริงเลยนี้ยากแบบแท้ๆเลยฮะ นะครับ โอเค อาจจะทำหลายรอบอยู่นะครับ โอเคเฮ้ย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 เดี๋ยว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  เอาตกเลยโอเค นี่นะ โอเคเมื่อกี้เอ่อทำโคตรนานแม่งยังไม่ได้สักทีนะครับ โอเค ไปเอ้ย เออไม่ใช่ที่นี่สิ ลืม โอเคไป โอเคไป ไหนยังไม่รู้ นะครับโอเค บาย ไปเลย กดกดโดดสิทำไมกด X ทำไมเนี่ยไอ้หนุ่ม อ่ะไปกด X เออไม่ถึง โอเคไป เออนั่นแหละไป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  let's go boy นั่นแหละ เออไปได้ไปได้ไปไปได้ เออไปไปสิเอ้ย เออไม่เป็นไร น่าจะกระโดดได้ปกติแหละแต่แค่ว่ามันยังไม่ถึง เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ได้แล้ว อ๋อได้แล้ววะ yes ได้แล้ววะเฮ้ย อ๋อโอเคตรงนี้มีสปริงดีหน่อย คิดว่าจะเสียดายนั่นได้ เออโอเค คิดว่าต้องไปเล่นใหม่ เล่นใหม่นี่ผมลบเกมทิ้งอ่ะ โอเค บาย เอ้าทำอยู่ตรงนี้วะ โอเคหนึ่งนะ เออโอเคกลับมาแล้วนะครับเมื่อกี้เอ่อ ไปทำงานอย่างอื่นอยู่ก็เลยต้องพอสเกมไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมผ่านแล้วดีใจหน่อย นะครับ โอเคแล้วเราต้องไปไหนต่อเนี่ยเดี๋ยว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  คิดว่าเราต้องขึ้นไปด้านบน อ่าใช่แต่คิดว่าผมไงผมก็คิดว่าผมตายแล้วเพราะว่า เอ่อ ไปไม่ถึงนะฮะเอ้า คิดว่าเขาว่าจะให้ผมไปไหนต่อวะ ตรงนี้เหรอน่าจะใช่ไหม ขึ้นไป ไม่มีอะไร เออลงงั้นก็ลงแล้วก็ไอ้นี่ เออ นั่นแหละ โอเค ตรงนี้ เออ อย่า อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว ก็คืออย่าไปโดนไอ้ตรงสปริงสีแดง เพราะว่ามันคือไอ้นั่น หรือถ้าโดนก็ เออ นั่นแหละ เอ้ย เออ เอ้ย เฮ้ย ทำไมไม่ไปทางนู้นก่อนวะ เออ ไป เอ้ย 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 เออ เออ โว้ย <laughs> เอา เอาอย่างงี้ก็ได้วะ เออ ที่ผมเข้าใจแล้ว คือผมต้องทำงี้ งี้ อย่างงี้ อย่างงี้ใช่ปะ เออ ได้สักที เดี๋ยวคิดว่าไงผมก็ไม่รอด เรียบร้อย อู้ ตายหมด เรียบ Game over ตายหมดเรียบครับ ทั้งตัวละครในเกมและตัวละครของเรานะครับ ก็จบแบบ bad ending นะครับ ก็โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็เออเป็นไงนะ สำหรับวันนี้ครับก็ อุ้ย อ่ะงั้นก็จบด้วยเครดิตนี้แล้วกัน <laughs> ก็วันนี้นะครับ ก็บายก่อนแล้วครับ บายครับ